เองคิดว่าพระกับประตูฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับน้อง เฮ้ยเองอย่าตอบช้าดิ เองอะไรไม่รู้เหรอ โอ้ ไปขอบติดขอบเกาะสนามเลย แล้วเองคิดว่าถ้าเกิดตอนนี้เองไปผสมลงเองจะชนะไหม อ่ะน้อง ถ้าเองไปผสมลงเองคิดว่าเองจะชนะไหม โดยใช้พลังทั้งหมดที่เองมีอยู่ตอนเนี้ยเองคิดว่าจะชนะไหม พลังทั้งหมด พลังของอาชาสวรรค์อะ เองคิดว่าจะชนะไหม ระหว่างมวยคู่นี้พลังของอาชาสวรรค์ ผมไปแล้วนะพี่ดำโอเคครับน้องขอบคุณน้องจุดน้องจุดมาก ถ้าตอนเนี้ยเองใช้พลังอาชาสวรรค์อะและเองเข้าไปปะทะเนี่ยเองคิดว่าเองจะชนะไหม โอ้ย มันวิ่งไปไหนของมันวะ อาชาสวรรค์ พี่ส่งเองไปเป็นตัวแทนไป เองไปทำให้การต่อสู้นี้จบลงโดยเร็ว ไปเลยอาชาสวรรค์น้องรัก <laughs> อาชาสวรรค์ โอ้โหดูอะไรกันวะเนี่ย เอออาชาสวรรค์ไปโจ โช ไหนวะอาชาสวรรค์มันไปไหนวะเนี่ย โอ้โห อ๋อคือแบบว่าไม่อยากเข้าไปยุ่งใช่ไหมกับการต่อสู้ครั้งนี้ เออใครเข้าไปตายฟรีนะเว้ยพี่บอกไว้ก่อน มันก็ไม่ได้ damage แรงๆกันนะ พี่บอกไว้เลยพี่บอกไว้เลย ใครเข้าไปแล้วมี ชีวิตดับนะไม่จบยังอ่ะโอ้ยังไม่จบนะครับ กดไฮคิเข้าไปดูว่าเลือดเหลือกันเท่าไหร่แล้ว โอ้ย อีกฝ่ายหนึ่งก็แบบว่าเลือดเหลือปิ่มปิ่ม ฝ่ายนี้ยังไงอีกฝ่ายหนึ่งยังไงอุ้ยทำไมเลือดยังไม่ลดเลยวะ มันเพราะอะไรอ่ะ โอ้ โหผิวจัดผิวจัด ผิวจัดเลยผิวจัดเลยดูดิ โอ้ยเลือดไม่ค่อยลดเลยว่ะผิวจัดเลย เอาละครับจังหวะนี้พระเสียเปรียบผลประตูแล้ว ยังไงพระเสียเปรียบพระเสียเปรียบ ฟันกันนัว ซัวกันยับ เฮ้ย นิ่งแล้วนิ่งแล้ว GG อ๋อจบแล้วโอเค การต่อสู้ครั้งนี้นะครับ ฝ่ายที่เป็นประตูชนะไปครับ